สวัสดีค่ะ ตอนนี้จอยกำลังจะลองมาทำเมนูใหม่นะคะ ของทอดเมนูใหม่ จะลองเอาไอ้เนี่ยค่ะ บวบฝรั่ง เขาเรียกอะไรซูกินี่เหรอ เนี่ยภาษานอร์เวย์ก็เรียกสควอชเนาะ เนี่ย จอยก็เอามาหั่นเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองทอดดูว่า ฝรั่งที่นี่เขาจะชอบไหมเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจอยจะมาผสมแป้งก่อนนะคะ แป้งจะก็ใช้แป้งเป็นแป้งเวตามินอะไรอย่างนี้นะคะ แป้งอเนกประสงค์บ้านเราที่นี่แหละค่ะ เนี่ย ใช้ จอยลองก่อนนะคะ อันนี้คือไม่ได้ทำแบบ ไม่ได้ทำจริงเนาะ ก็คือทำจริงนั่นแหละ แต่ไม่ได้แบบว่า อันนี้คือจะทำให้ลูกค้าลองชิมก่อนนะคะ อันนี้เราจะลองผสมแป้งแบบที่จอยเคยทำแบบทำไก่ชุบแป้งทอดอะเนาะ ทำแบบนี้ก่อน แล้วก็ใส่ผงฟูนะคะ ผงฟูสัก1ช้อนชา ลองดูว่า แป้งมันจะได้ไหมเนาะวันนี้เนาะ อันนี้คือจะลองทำให้ลูกค้าชิมนะคะ ก่อนเราจะ ออกขายจริงๆเราก็ต้อง นี่ค่ะจะไปใส่อันนี้มาแล้วนะ นี่ค่ะ ใส่ เกลือน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผงกระเทียมพริกไทยป่น มันผสมแป้งให้มันเข้ากันแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำเย็นจัดนะคะ ใส่น้ำเย็นจัดลงไป แป้งเราก็แบบว่าไม่อยากให้เหลวมากเนาะ มันก็จะแบบข้นๆอย่างนี้นะคะ เนี่ย นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองทอดกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่แล้วลองทอดกันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้จอยไม่ได้แบบว่ามีสูตรของตัวเองนะคะจอย เอาไปดูใน YouTube นั่นแหละ แล้วก็มาปรับปรุงสูตรเอาเองเนาะ ว่าที่บ้านเรามีแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย เครื่องปรุงแป้งเปิ้งเราของจอยอาจจะไม่แบบว่าไม่พร้อมเหมือนคนอื่นเนาะ นี่ค่ะ แบบนี้แล้วก็ลองเดี๋ยวทอดดู ว่าแป้งออกมาจะเป็นยังไง วันนี้จะลองทำให้ลูกค้าชิมก่อน ว่าลูกค้าฝรั่งที่นี่จะชอบกินไหม ถ้าเกิดชอบกินก็จะทำขายเลย แป้งฟูอยู่นะคะ ปัญหาที่จอยกลัวที่สุดแบบนี้ก็คือจอยกลัวแบบมันอมน้ำมันนะคะทุกคน เริ่มเหลืองแล้วค่ะทุกคนดูเด็ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน ดูเด็ เดี๋ยวจะลองดูนะว่า แป้งจะกรอบ ถ้าวันนี้แป้งใช้ได้แป้งกรอบจอยก็จะทำขายนะคะพรุ่งนี้ นี่ค่ะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ ดูเด็ น่าชิมไหมคะทุกคน เป็นเมนูง่ายๆ แต่เราก็ต้องใส่ใจนะว่าแป้งมันได้ไหม มันกรอบไหม แล้วก็ มันกรอบนานไหม ถ้าเกิดเย็นแล้วมันจะยังกรอบอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูเนาะ เนี่ยค่ะ มันช่วงนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ ก็อาจจะแบบว่า อาจจะมีอะไรแบบว่านิดๆหน่อยๆเสริมเข้ามาของทอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเข้าหน้าร้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่ เดี๋ยวเราจะมาชิมลองชิมกันนะคะ ยังร้อนอยู่เลย นี่ค่ะ จะมาชิมนะ ชิมให้ดูว่าแป้งกรอบไหม กรอบอยู่นะคะ กรอบอยู่นะ เราใช้เฉพาะ แป้งอเนกประสงค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์กับแป้งผงฟู แค่นั้นไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่อะไรนะคะ แล้วก็เติมเครื่องปรุงพวกเกลือพวก พริกไทย ผงกระเทียม น้ำตาลลงไปนิดนึงเนาะในแป้งอ่ะ เนี่ย รสชาติโอเคเลยค่ะทุกคนแป้งกรอบ กรอบนอกนุ่มใน หวังว่าฝรั่งที่นี่คงจะชอบนะคะ อร่อย โอเคนะคะเอามาดัดแปลงทำเป็นเมนู นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นของกินเล่นเนาะ สำหรับช่วงหน้าร้อนอย่างนี้เนาะ หน้าหนาวก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่หน้าร้อนแบบว่ามันจะมีแบบ ไม่รู้ว่าเด็กๆก็กินได้นะเนี่ยถ้าเขาชอบ โอเคนะคะเพื่อนๆ ใช้ได้อยู่นะคะ อันนี้จอยไม่ได้มาบอกสูตรนะคะจอยมาบอกว่าจอยอยากจะทำแบบอันเนี้ย เพิ่มมาของทอดเพิ่มมาอีกเมนูหนึ่งจะลองให้ทำให้ลูกค้าลองชิมดูว่าลูกค้าที่นี่จะชอบไหมฝรั่งประเทศนอร์เวย์จะชอบไหมเนาะนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ